The Miracle Dream The Miracle Dream มั่นใจในหุ่นสวย The Miracle Dream
สนับสนุนโดย โรงแรม Miracle Grand We Make It Happen สถาบันสอนศิลปะการเต้นและบุคลิกภาพ Center Stage Studio Everyone Can Dance
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับ Phase ทู The Miracle Dream พิชิตฝันมั่นใจในหุ่นสวย โดย Phase ทู สารสกัดจากถั่วขาวจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ กับการแข่งขันนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของรูปร่าง น้ำหนักนะคะ ทัศนคติและก็บุคลิกภาพด้วยนะคะ สาวๆของเราเนี่ยก็ต้องทำการแข่งขันในเรื่องของการเต้นค่ะ โดยสัปดาห์นี้นะคะเราได้ทำการแบ่งพวกเธอออกเป็น สอง ทีมแล้วด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่จะทำการแข่งขันจริงเนี่ยวันนี้เราเปิดโอกาสให้พวกเธอได้ซุ่มซ้อมกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะให้คณะกรรมการได้ตัดสินกันค่ะ
ภารกิจในครั้งนี้มีชื่อว่า Miracle Dance with Center Stage ซึ่งก่อนจะเริ่มแข่งขัน ทั้งสองทีมต่างก็ประชุมเตรียมความพร้อมกันอีกครั้ง และทั้งสองทีมต่างก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ครับ
The Miracle Dream พิชิตฝัน
และแล้วความสนุกสนานก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นต้องขอเรียนเชิญค่ะ ครูกวางลู่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับการแข่งขันการเต้น Miracle Dance with ซี ที เอส นะคะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะขอตัวแทนนะคะ แต่ละทีมส่งตัวแทนมาแล้วก็จับฉลากดูว่าใครจะได้เป็นทีมแรก
แล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้นครับ โดยที่ทีมจอร์เจตรัสเซียน ซึ่งประกอบไปด้วยลินดา พี สอง ยุ้ย พี สาม ปิงปอง พี สี่ และก็ดาว พี เก้า เป็นฝ่ายจับฉลากได้เริ่มการแสดงก่อนครับ วันนี้พวกเธอมาพร้อมกับทรงผมที่เกล้าสูงครึ่งหัว เพื่อความกระฉับกระเฉง เน้นความสดใสร่าเริง ลีลาท่าทางการเต้นของสาวๆทีมนี้ บอกได้เลยครับว่ามีความพร้อมเพรียง และก็สนุกสนาน โดยเฉพาะปิงปอง พี สี่ ที่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุด ก็เต้นตามน้องๆอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะท่าสุดฮิตในอดีต อย่างท่าโหนรถเมล์ของแรปเตอร์ ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากเพื่อนๆและคณะกรรมการได้อย่างมากเลยครับ ตอนนี้ดูเหมือนสาวๆทีมโอเวอร์เกินนั้น แอบหวั่นใจเล็กน้อยนะครับ เพราะได้เห็นความสามัคคีและความพร้อมเพรียงในการเต้นของสาวๆจอร์เจตรัสเซียนครับ กว่าจะจบเพลงก็เล่นเอาสาวๆทั้งสี่คนออกอาการเหนื่อยกันอย่างเห็นได้ชัดครับ เพราะการเต้นนั้นนอกจากจะเป็นการผ่อนคลายแล้ว ยังเป็นการออกกำลังกายในทุกสัดส่วนของร่างกายด้วยครับ เพราะใช้การเคลื่อนไหวตลอดเวลา ซึ่งก็จะช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ และกระชับกล้ามเนื้ออีกด้วยครับ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับ Gorgeous Russian Team นะคะลีลานี่โอ้โห เด็ดถูกใจมาก จ่ายร้อยเต้นร้อยห้าสิบค่ะ เออ แต่เดี๋ยวดูทีมนี้นะคะ อีกหนึ่งทีมที่เหลือกับ Over Girl
และก็มาถึงคิวของทีม Over เกินครับ ซึ่งมีจอม พี หนึ่ง เปิ้ล พี เจ็ด ออย พี แปด และนุ้ย พี สิบ กันบ้างครับ และเพียงแค่การเริ่มต้นก็เรียกเสียงฮือฮาจากคณะกรรมการและเพื่อนๆได้ทันทีครับ เพราะพวกเธอแปลงร่างจากสาวธรรมดามาเป็นสาวเซ็กซี่ ด้วยการทำผมหยิกเป็นลอน แต่งหน้าโฉบเฉี่ยว และก็มีการออกแบบชุดแต่งกายสมัยครับ โดยการนำชุดว่ายน้ำมาสวมกับกางเกงขายาวสีดำเพื่อที่จะได้เห็นสัดส่วนในการเต้นอย่างชัดเจน ส่วนในเรื่องของท่าเต้นสาวๆทีมนี้จะเน้นคอนเซปต์สวย เซ็กซี่ มั่นใจ ซึ่งพวกเธอก็เต้นออกมาได้เซ็กซี่ทุกคนเลยครับ แต่กว่าจะจบเพลงนั้นก็ทำเอาสาวๆทีมโอเวอร์เกินเกือบมีสะดุดบ้างครับ โดยเฉพาะเปิ้ล พี เจ็ด ที่มีความถนัดคนละข้างกับเพื่อนๆ แต่ก็ยังพอถูไถไปได้เรื่อยๆครับส่วนคนที่มั่นใจที่สุดในทีมนี้คงต้องเป็นน้องนุ้ย พี สิบ ครับ ที่เต้นได้อย่างเฉิดฉายและก็มั่นใจ พร้อมกับเป็นคนนำจังหวะ และเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนๆครับ ถือได้ว่าสาวๆทีมโอเวอร์เกินนั้นสามารถนำท่าทางจากการเรียนมาใช้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืดตัวหรือย่อตัว การกางแขนกางขา ความช้าเร็วในการออกท่าทาง รวมถึงการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งให้สวยงาม เรียกได้ว่าจัดเต็มครับ เมื่อการแข่งขันจบลงก็ถึงเวลาที่คณะกรรมการของเราต้องลงคะแนนเพื่อตัดสินกันแล้วครับ แต่ดูเหมือนพวกเธอทั้งสองทีมจะดีอกดีใจที่ได้แสดงความสามารถกันอย่างเต็มที่ครับ จนลืมไปว่านี่คือการแข่งขัน เพราะคอยให้กำลังใจกันตลอดเวลาเลยครับ
และตอนนี้นะคะผลคะแนนก็อยู่ในมือหญิงแล้วนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะตรงใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ และผู้ที่ชนะการแข่งขัน Miracle Dance with ซี ที เอส ได้แก่ ได้แแก่ โอเวอร์เกินค่ะ
และผลการแข่งขันก็ออกมาครับ โดยทีมที่เป็นฝ่ายชนะนั่นก็คือสาวๆจากทีมโอเวอร์เกินนั่นเองครับ พวกเธอทั้ง สี่ คนจะได้รับรางวัลเป็นบัตรกำนัลสำหรับคอร์สเรียนวิชาศิลปะการเต้น หรือวิชาพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อการประกวด Pigeon Program จากสถาบันสอนศิลปะการเต้น และบุคลิกภาพ Center Stage Studio มูลค่าท่านละ หกพัน บาทครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เต็มที
เต็ม่ที่ค่ะสนุกสนุก
วันนี้เต็มที่เต็มที่สนุกก็ไม่เสียใจค่ะแล้วก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าห้องมาโชว์เนี่ยค่ะก็คือตกลงกันแล้วว่าที่เราซ้อมมาทั้งหมดเนี่ยโอเคเราได้ตามนี้แล้วถ้าเกิดว่าตอนโชว์มันเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาเราก็ The show must go on ไปเลย
คือเรายังไม่พร้อมเลยอะไรเงี้ย ก็เลย <laughs> ไปนั่งในห้องน้ำคนเดียวอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะชั่วโมงจริงๆคือแบบเขาก็เออแบบแต่ก็ก็เลย คิดแล้วก็ได้ท่าเต้นใหม่ๆมา
เขาตีโจทย์ได้แต่คือเอาทุกอย่างมาได้ครบ แล้วก็ทำให้โชว์ของเขาในในหนึ่งโชว์เนี่ยมีน่าติดตาม เพราะว่าเขาเห็นว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง blocking อยู่เสมออามีการเล่นเล่น พื้นบ้าง มีการยกตัวสูงบ้าง ก็คือทำให้ตัวเขาดูน่าสนใจนะฮะซึ่งซึ่งจะดูความน่าสนใจเป็นหลัก
เรียกว่าเป็นภารกิจที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้แถมยังได้ออกกำลังกายกันด้วย ดังนั้นนะคะใครที่อยากจะออกกำลังกายด้วยสนุกด้วยเนี่ยขอแนะนำการเต้นเลยละกันค่ะ แต่สัปดาห์นี้นะคะถึงแม้ว่าสาวๆเราจะมีเวลาไม่มากแต่แหมพวกเธอทำออกมาได้ดีกันทุกคนเลยยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะโดยการพิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ แปด เจ็ด สี่ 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 นะคะหรือว่าอยากจะโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบก็พิมพ์ P เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขค่ะส่งมาที่ สี่ แปด เจ็ด สี่ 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 เช่นเดียวกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาชั่งน้ำหนักและก็ประกาศผลกันนะคะว่าใครมีการพัฒนาอะไรอย่างไรบ้างค่ะยังไงก็ติดตามกันได้เลยนะคะกับ Phase ทู The Miracle Dream พิชิตฝันมั่นใจในหุ่นสวยโดย Phase ทู สารสกัดจากถั่วขาวจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะติดตามชมกันได้เลยนะคะทาง Media Channel สามทุ่มตรงและ Media Boom ห้าทุ่มห้านาทีเป็นต้นไปค่ะวันนี้หญิงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่พวกเธอทำมาอย่างเต็มที่ตลอดทั้งสัปดาห์นั้นจะส่งผลเป็นอย่างไรบ้างและใครจะเป็นผู้ออกจากการแข่งขันห้ามพลาดครับ
สำหรับผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุดกับการแข่งขันในสัปดาห์นี้
The Miracle Dream.